สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พามาดูรถ สิบล้อครับ ตอนนี้กำลัง จัดสภาพรถใหม่ครับ เผารูดนิดหนึ่ง <laughs> โอ้ นี่อะไรมัน อันนี้เป็นล้อหน้าครับ ล้อหน้าก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่ หรือว่าใส่ใส่อะไรวะ ใส่ถุงลมบ่ ล้อกลาง ล้อกลางนี่อาการหนักเลยนี่ ช่างเอ่อ การกล้วยจัดให้ครับอันนี้ <coughs> นี่ครับเผา นี่คือล้อกลาง จอดยากเลยพี่น้อง แต่เขาว่าเมื่อวานเมื่อคืนก็ประมาณเกือบตีสองตีหนึ่ง ยังไม่เสร็จอีก ตอนนี้ก็ <laughs> น่าจะยังไม่เสร็จอีก อันนี้จะเปลี่ยนถุงลมใหม่วันนี้ เปลี่ยนถุงลมใหม่ อือ รอเลยรอบนี้ หาดูห้องแอร์หน่อย ห้องพิเศษครับ สำหรับไว้นอน ให้นักร้องมานอนนะ นักร้องสาวๆนอนได้ เรืออะไร โอ้ อันนี้มันคืออะไรวะนี่ เดี๋ยวรอติดตามชมว่า จะเสร็จตอนไหน น่าจะอีกหลายวันหรือเปล่า